เปิดมากี่ปีแล้วเนี่ยเฮียอ้วน
เปิดมาตั้งแต่ปลายปีห้าสามครับ
โอ
อื้
สิบ
ม
ไฟไหม้ไปรอบแล้วฮะ
ปีแล้วนะ สิบสิบกว่าปีแล้ว
อุ้ย ไฟตรงนี้อะคะที่ไฟไหม้
ใช่ครับที่ไฟไหม้ถ้าผัดจากกวางเราต้องมีกวางที่ได้มาตรฐานนะฮะเป็นกวางที่ผ่านการเลี้ยงแบบระบบฟาร์มนะฮะซึ่งจะมีความคาวน้อยอยู่แล้วกวางเนี่ยผัดนานเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยมันเนื้อมันจะแข็งเนี่ยที่ช่วยดับคาวนะฮะนี่เหล้าจีนใส่ไป
หม่ำกับหม่ำ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนนะคะอยู่กับเอ็มแล้วก็คุณพ่อหม่ำในรายการ
หม่ำกับหม่ำครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารเฮียอ้วนอาหารป่า
อ้าวไม่ใช่ร้านเจริญทรัพย์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นเป็นเป็นชื่อน่าจะเป็นชื่อบริษัทของเขา
โอ้ โอ้โอ้
เอ
อ้วนอาหารป่ารามสอง
อ ใช่ค่ะ
รามคำแหงสองอ่ะอ่า
ซึ่งที่นี่นะคะเขาขึ้นชื่อมากเรื่องอาหารป่า
อ่า
อะไรที่แปลกๆเนี่ยรวมกันอยู่ที่นี่แล้ววัตถุดิบอาหารของเขาเนี่ยคือจะไม่ซ้ำกันนะพ่อแต่ละวันเขาจะมีเมนูเด็ดๆไม่เหมือนกัน
ใช่ อืม ใช่มีจิ้งจกทอด
ซึ่ง ไม่มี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 
ไม่มีใช่ไหม ไม่เป็นอาหารป่าแบบพวกแกงป่าผัดเป็ดป่าพวกนี้แหละ
อารมณ์ อารมณ์แบบปลาบึกเก้งกวางแกะอะไรประมาณนี้นะคะ
อะอะไรป่าป่าเนี่ย อืม อืม
ซึ่งน่าจะถูกใจคนที่แบบว่าชอบทานอาหารป่า
ชอบกินอ่าเผ็ดๆอ่าชอบชอบชอบใครชอบกินแบบรสแซ่บๆแบบเผ็ดๆเนี่ยต้องอ้วนอาหารป่าเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าร้านเขานะตั้งแต่เปิดร้านมานะแป๊บเดียวอ่ะเนี่ยตอนนี้คนจะเต็มร้านแล้วอ่ะคือแบบว่า
เดี๋ยวเรามาตอนสิบโมงกว่าๆตอนนี้คนเริ่มนั่นเริ่มเต็มร้านแล้ว
ใช่ร้านเขาเปิดสิบเอ็ดโมงคนแบบเต็มร้านแล้วอ่ะตอนนี้
เหรอไปเข้าไปร้านเขาดีกว่านะ
อืม มาค่ะ
ไปไปไป
แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากเฮียอ้วนด้วยนะคะเฮียอ้วนมาอ๋อ
นี่เฮียอ้วนนี่ไงนี่เฮียอ้วนนี่ไง
สวัสดีค่
ครับครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวั
ะ
ครับสวัสดีครับ
สดีครับสวัสดีครับครับ
วันนี้เฮียอ้วนรออยู่ต้อนรับเราด้วย
ไอ้เฮียอ้วน เฮียอ้วนเขาก็ไม่ผอมนะ
เอ้า
ไม่ได้รักษาแบรนด์
เขาอ๋อเหรอเปิดมากี่ปีแล้วเนี่ยเฮียอ้วน
เปิดมาตั้งแต่ปลายปีห้าสามครับ
โอ
อื้
สิบ
ม
ไฟไหม้ไปรอบแล้วฮะ
ปีแล้วนะ สิบสิบกว่าปีแล้ว
อุ้ย ไฟตรงนี้อะคะที่ไฟไหม้
ใช่ครับที่ไฟไหม้เมื่อปลายปีหกสามฮะ
เมียเมียเผาเหรอหรือใครเผา
ประมาณนั้น
เหรอเออใช่
ก็รู้ว่าไปแถวภาคเหนือเขามาเล่นเลย
อืมใช่โอ้โอ้
โอ้มาแล้วเขาเตรียมเขาเตรียมตั้งแต่ตอนที่พ่อยังไม่มาถึงแล้ว
มัน ไม่ดีแล้วอ้วนอืม
<laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะเฮียอ้วนจะทำเมนูเด็ดให้ดูด้วยแล้วก็จะแชร์สูตรเมนูที่เป็นเมนูเด็ดให้ใครๆหลายๆคนทางบ้านได้ดูด้วยนะคะ
อืม มีอะไรบ้างเนี่ยป่าป่าเราเนี่ยเรียกว่าทุกป่าเลย
คือที่ที่เนี่ยเราเราเน้นเอา วัตถุดิบที่หามาได้โดยทั่วไปเนี่ยทำให้เป็นรสชาติอาหารป่า
อืม อืม
ซึ่งมันมันเหมาะกับคนภายในกรุงเทพ
ผัดเผ็ดฤาษีมีไหม
อุ้ยเขาอยู่ป่าก็จริงแต่ว่าไม่มีไม่มีอ่ะไม่มี
เหรอ ตะเคียนตะเคียนผัดฉามีไหม
โอ้โหเอาเอางั้นเลย
อุ้ย แต่ละอย่างแต่ละอย่าง
ไม่มี ไม่มีอีกเอาละตั้งมีทุกป่าละมาแกงป่าผัดเผ็ดป่าอะไรต้องมาที่นี่แหละอ้วนอาหารป่า
เออ ครับ
รามรามคำแหงสอง
ครับผม
มาเลยเข้ามาซอยฝั่งนี้เขาเรียกซอยอะไร
ถ้ามาทางนี้ก็เรียกซอยเฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบแปด แยก สิบสี่
แยกสิบสี่
นะฮะมาทางด้านสวนหลวงนะถนนเฉลิมพระเกียรติครับ
อื ม
อืม
แต่ก็มาอีกทางหนึ่งก็มาทางบางนาเนี่ยคือจะเข้ามรามสองครับ
เออ
อ่าครับผม
เข้ามาแล้วก็ถามว่าแล้วร้านนี้อ้วนอยู่อยู่ไหน
ครับต้องถามร้านเฮียอ้วนไฟไหม้ครับเขาจะรู้กันดีครับ
อ้วน อ้วนไฟไหม้เขารู้เลยวันนี้ไฟไหม้ป่ะวันนี้
ไม่ครับไม่ครับไม่แล้วครับพอแล้วครับ
ไม่นะอ๋อ โอเคโอเค ไปเดี๋ยวเราไปกินกันเลยไหม
ได้ได้ค่ะตอนนี้
เราก็ทำเราทำให้กินเราเขาทำให้กินเองเลยเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
ทำให้ทานเองเลยวันนี้
เอาละป่าป่าป่าเดี๋ยวไปลองข้างในเลยไปเฮียอ้วนไปไหนก็
ค่ะ
ครับครับ
ไปเฮียอ้วนไปเฮียอ้วนไปไหนก็ไปอ่า
ครับสวัสดีครับผมเฮียอ้วนอาหารป่านะครับอ่าวันนี้เรามีเมนูที่จะนำเสนอมีอยู่หกเมนูเมนูแรกเลยนะฮะซึ่งเป็น signature ร้านกบทอดกระเทียมแล้วก็มีต้มยำหัวพุงปลาช่อนแกงป่าปลาบึกปลาจาระเม็ดดำทอดราดพริกสดผัดฉ่าเนื้อกวางปลาช่อนลูกครึ่งที่ขาดไม่ได้วันนี้เราจะแชร์ สูตรผัดฉ่าเนื้อกวางครับผมอ่าวันนี้เรามาถึงเมนูผัดฉ่ากวางและที่เราจะให้สูตรกันง่ายๆเลยของเรา ถ้าผัดฉ่ากวางเราต้องมีกวางที่ได้มาตรฐานนะฮะเป็นกวางที่ผ่านการเลี้ยงแบบระบบฟาร์มนะฮะซึ่งจะมีความคาวน้อยอยู่แล้วแล้วก็มีน้ำพริกสูตรของเราเองอันนี้แล้วก็มีพริกกระเทียมนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ตามด้วยเครื่องเคียงนี่เลยกระชายพริกขี้หนูแดงหั่นพริกไทยอ่อนมะเขือพวงแล้วก็ผักโรยหน้าก็จะมี นี่เลยใบมะกรูดกับใบกะเพรา เราจะเริ่มจากการผัดเครื่องก่อนเพื่อให้เกิดเกิดความหอมนะฮะเครื่องนี้ลงไปผัดเลยอ่ากวางลงไปเลยกวางเนี่ยผัดนานเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยมันเนื้อมันจะแข็งเนี่ยที่ช่วยดับคาวนะฮะ นี่เหล้าจีนใส่ไป ปรุงรสครับตามชอบใจเลย อ่านะครับสุดท้ายนะครับนี่จะได้แล้วเราก็ใส่ใบกะเพราลงไป อ่าเรียบร้อย
หม่ำกับหม่ำ
มาแล้วค่ะตอนนี้อาหารก็เต็มโต๊ะไปหมดเลย
มาแล้วตอนนี้ นี่ก็เป็น sig
เมนูเด็ดของทางร้าน
signature ของเขาเลย
Signature
นี่แหละของเขาเลยของเฮียอ้วนทำเองเลยอันนี้ต้มยำพุงปลาช่อนนะครับ หอมรันจวนใจจริงๆอันนี้แกงป่าปลากายแน่ๆเลยใช่ไหม
แกงป่าปลาบึก
ปลาบึกแกงป่าปลาบึกอันนี้ก็คืออันนี้ไม่ใช่เนื้อแน่ๆเออกวางนี่
ผัดฉ่าเนื้อกวางอันเนี้ย อืม
แล้วกวางมันเหลียวหลังเปล่าเนี่ย
<laughs> อันนี้ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะอันอันนี้อันนี้คืออะไรปลาช่อนลูกครึ่งอ๋อ
ผัดชะ เฮียอ้วนบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าปลาช่อนลูกครึ่งอยากจะตั้งอะไรก็ตั้งไปเราเมาใช่ไหมเราก็ตั้งชื่อแบบนี้ ใครนะ
พี่หมออ๋อ
หม่อมถนัดแดก อ๋อเหรอ
อืม ไม่เอ็มจะบอกว่าร้านเฮียอ้วนอาหารป่าเนี่ยที่ดังในโซเชียลได้เพราะว่าพี่หม่อมถนัดแดกเขามาทาน
มามามากิน
ใช่พอมาทานปุ๊บแล้วก็ไลฟ์สดพอไลฟ์สดปุ๊บคนเห็นคนก็รู้สึกว่าว่าอยากมาลองก็เลยทำให้แบบคนมาที่นี่กันเยอะเพราะว่าต้องบอกก่อนต้องเล่าประวัติของเฮียอ้วนก่อนว่าก่อนหน้านั้นเฮียอ้วนเคยโดนฟ้องล้มละลาย
อืม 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 เออเหรอ
ใช่ก็เลยกลายเป็นว่าต้องเริ่มต้นอะไรใหม่หมดเลยก็เลยได้มาทำร้านอาหารนี้
ทำร้านอาหารนี่อืม
ใช่
ไม่มีเคโลทอดกระเทียมด้วย
โอ้โหเรียกซะน่ากินเลยอะ
เคโลทอดทอดกระเทียม
แล้วก็อันนั้นนะคะเป็นปลาจาระเม็ด
ปลาจาระเม็ด
ปลาจาระเม็ดดำทอดพริกสดพ่อบอกให้ใส่ไฟไปประมาณสองก้อน
ใส่เยอะๆ
ร้อนเชียว
อืม
ตักใส่นี่ให้ไหม โอ้ย
เออ
โอ้โห
ฉ่ำใจจริงๆเอาใส่พริกขั่วด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่แล้วมันก็จะอร่อยมากปกติเมนูอาหารป่าเนี่ยที่พ่อกินบ่อยๆจะเป็นเมนูอะไร
อืม อันนี้ก็ของโปรดพ่อเหมือนกันนะเนี่ยผัดผัดปลาดุกเนี่ยผัดไอ้เนี่ยแบบเนี้ย
ผัดปลาลูกครึ่งปลาช่อนลูกครึ่ง
อืมปลาช่อนใช่ไหมเนี่ย
ปลาช่อนลูกครึ่ง
ในปลาช่อนลูกครึ่งนี่แหละอืมแต่กวางผัดชาเนี่ยพ่อก็ชอบ
ป้าป่าเคยลองกินเก้งไหม
เก้งก็กินได้
รสชาติมันต่างกันไหมอะเอ็มอยากรู้
มันก็เหมือนเนื้อเนี่ยอร่อย อืม
เมนูอาหารป่าที่พิสดารที่สุดในชีวิตพ่อคืออะไรอะเอ็มอยากรู้ มีไหม
มีเคยคนผัดเหี้ยมาให้พ่อกิน
อันนี้พูดจริงฮะ
พูดจริงอ่ะไอวิทย์ไอวิทย์
ทำมาเป็นเมนูอะไรอะ
ผัดเผ็ดเลย
ผัดเผ็ดตัวเงินตัวทองเลย
อืมพ่อก็เลยถามว่าไอวิทย์มึงผัดเหี้ยอะไรให้กูกินเนี่ยอร่อยมากเลยมันก็บอกว่าใช่ครับผัดเหี้ย
แล้วพ่อก็โกรธไหมว่า
ไม่ได้โกรธก็กินไปแล้วไง
อ๋อนึกว่าพ่อไม่คิดหรอว่าเขากวนประสาทพ่อหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่มันพูดจริงบอกว่าใช่ครับ
แล้วเนื้อมันเป็นยังไงพ่อ
มันก็แค่ไก่แหละ
แล้วเพราะอะไรเขาถึงผัดเมนูนะคะพ่อมันไม่มีวัตถุดิบแล้วเหรอคะ
คนก็ชอบกินอ่ะคนคนคน บางคนชอบกินงูแต่พ่อไม่กินงู
เคยไหม
นก คนหลอกให้กินก็มีแต่ว่าพ่อไม่กินถ้าถ้าพ่อรู้พ่อไม่กิน
ไม่แล้วถ้าพ่อไม่รู้อ่ะพ่อพ่อสามารถรู้ได้ไหมว่าอันนี้คืองู
นกนก ถ้ามันละเอียดละเอียดเนี่ยพ่อจะเริ่มไม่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 ไว้ใจแล้วนกก็เหมือนกันถ้านกถ้ามีกระดูกมาหน่อยๆเด็กกระดูกเล็กๆเนี่ยพ่อก็จะรู้ว่าเป็นนกนะ
อันนี้ป้าป่ากินอะไร
เคโล
เคโลเคโลเป็นไงบ้างคะรสชาติ
อร่อยนุ่มมาก พ่อกินมือ
อืมต้มเขาหอมพริกอันนี้มากเลยพริกขั่ว
พริกขั่วพริกขั่วแกงป่าปลาบึกเดี๋ยวลองชิมดูดิรสชาติก็เป็นไง
เอาข้าวไหมสักนิดนึง
แกงป่าปลาบึกเยี่ยมมากเลยลูก
ต้มยำเขาต้มมันเนี้ยอร่อยมาก
รสชาติเขาดีมากสมคำล่ำลือเอ็มเคยกินป่นกบไหม
ไม่เคยแต่ถ้าทำเป็นป่นมาก็น่าจะน่าจะกินอยู่
เออเดี๋ยวพ่อทำให้ดูไหม
ยังไงอะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
เออดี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 
ป่นกบอืม
แชร์สูตรป่นกบอ่าดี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 
อืมป่นกบ เที่ยวหน้าเมนูกบดีกว่า
กบหมดเลยเหรอ
อืม ป่นกบ อ่อมกบ
เคโลทั้งหมดเลย
อืมแล้วก็ อ่อมกบแล้วก็กบเคโรทอดถ้ากลัวคนไม่กล้ากินก็อ่อมทรงสิทธิ์ก็ได้เนี่ย
อ๋อใช้คำว่านี้
ทรงสิทธิ์ทอดกระเทียม
โอ้
อืม
หรูหรามาก
อืม
อืมอร่อยนะ
อืม นี่พ่อจะพ่อจะปลาช่อนแล้วนะพ่อจะลองปลาช่อนอืมปลาช่อนลูกครึ่ง
อืม ปลาช่อนลูกครึ่ง อยากเข้าใจเหมือนกันว่าปลาช่อนลูกครึ่งคืออะไรนะ
มันคืออะไรเดี๋ยวพ่อลองชิมดูพ่อชิมดูสิรสชาติเป็นไงปลาช่อนอะไรนะ
ปลาช่อนลูกครึ่ง
เพราะว่าปลาช่อนครึ่งควบลูก
อืมไปไปเวนั้นซะละ
อืมใช้ได้เลย
แต่ปลาช่อนนะขึ้นชื่อเรื่องเรื่องก้างอยู่เหมือนกันนะ
หอมหอมฟัง
เมนูกวางค่ะเดี๋ยวจะลองชิมดู อันนี้ครั้งแรกในชีวิตเอ็มค่ะ กับเมนูนี้ ผัดฉ่ากวาง อืม แต่เอ็มอะไม่ทานแกะนะเอ็มไม่กินแกะเอ็มว่าแกะมีกลิ่น
คนทำแกะไม่เป็นเลยเนี่ยคงมันถึงมันถึงจะข่าวนั้นที่ห้างนั้นก็ร้านหนังสืออะไรสักอย่างหนังสือร้านหนังสือดังน่ะ
ทำไมอ่ะ
ไล่ตีแกะในห้างเลยพ่อก็พ่อก็ห้ามใหญ่เลยร้านหนังสือก็เขาขายหนังสืออยู่อ่ะ
ทำไมอ่ะ อืม
เจ้าของร้านก็ไล่ตีแกะใหญ่เลย
ทำไมอ่ะ
ไปตีแกะทำไมน่ะเขาบอกว่าต้องตีสิผมเขียนไว้แล้วว่าห้ามแกะอ่าน
อืม อืม
อืมห้ามแกะอ่าน ไม่ไม่ชอบเท่าไหร่ลูก ไม่ชอบ
อ้าวทีมงานกด sound effect หัวเราะให้หน่อยค่ะ
อืมอืมเอาเสียงหัวเราะใส่มา
เมื่อคืนเมื่อคืนไลฟ์กับก๊อฟแต่ปรากฏว่าอะไรรู้ป่ะป๊าป๋ามีคนมาคอมเมนต์บอกว่า
ว่า
พี่ก๊อฟนี่เป็นคนทำเทียนหรือเปล่าครับ
ทำเทียน
ใช่
คืออะไรทำเทียน
เพราะพี่เป็นคนหล่อเพราะพี่เป็นคนหล่อ
โอ
โอ้
้
ย เอ็มอ่านแล้วแบบนี่มันมุกร้อยบาทนี่นา
อืม
ได้เลยเหมือนใบไม้ใบสุดท้ายของพ่ออะ สุดยอด
เดี๋ยวชิมปลาปลาจระเม็ดเลยนะ
ซุปของเขาวันนี้คือดีมาก แล้วปลานี่คือแบบเนื้อนุ่มมากแน่นเลยแหละ อยากชิมรสชาติที่แท้จริงฮะ
อืม อ้วนอาหารป่าถ้าใครไม่ได้มากินถือว่าไม่ได้มาครับ ไม่ได้มา
อ่ารสชาติจัดจัดจ้านทุกอันเลยนะ
จัดจ้านเลยอืมผมก็ชอบเลยเนี่ยสั่งสั่งกลับบ้านแล้วอันนั้นน่ะ
อืม สั่งไปให้กิน
หมูป่าหมูป่า
อ๋อแม่ชอบกินเหรอ
ไอ้แม่ก็สั่งแต่สั่งไปเขาแดกลูก
เมนูนั้นนะ ถ้าเป็นคนอื่นนะสั่งไปให้กิน
สั่งให้กิน
อืม
อืม
มีคนแซว ว่าเทปแม่กองหัวปลาหม้อไฟเป็นเทปที่พ่อ นั่งเงียบที่สุดแล้วก็เกรงใจแขกรับเชิญที่สุดไม่กล้าแซวแขกรับเชิญก็เลยอยากให้มาอีก อยากให้แม่มาอีกอืมแล้วก็มีคนชอบชอบอองซู
อ๋อ
บอกว่าให้พาอองซูมาอีกชอบอองซูกินน่าอร่อยดีเอออองซูเขาอยู่กับพ่อมากี่ปีแล้ว
ปีกว่าแล้วมั้ง
เข้ามาในประเทศไทยนี่คือเขาว่าเดินข้ามมาฮะ
มีเขาเขาอืมเขามีใบใบชมพู มีพาสปอร์ตเดี๋ยวคอยดูหนังเขาดูละครเขากำลังจะออกแล้วเนี่ย
อืมอืมเห็นแล้วอ่ะ
เพลงลำคำขันแก้วช่องช่องเวิร์กพอยต์นี่
อืมแล้วเขาดังแล้วเขาไม่ทำแม่บ้านให้เราแล้วทำไงอะทีเนี้ย ก็ปล่อยบ้านสกปรกงั้นแหละ
พ่อเคยถามเขาแล้ว
เขาบอกว่า
เออ อองซู ถ้าอองซูดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงอองซูจะออกไหมหนูจะออกเปี้ยงที่สามค่ะบอก เปี้ยงแรกกลัวลุงหม่ำทำใจไม่ได้
อ๋อ แต่ออกไปนี่คือออกคนเดียวนะแต่ทิ้งผัวไว้
อืม
เดี๋ยวไปหาผัวใหม่
ใช่พูดอย่างนั้น
จริงๆแล้วอาหารอร่อยของร้านเฮียอ้วนเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะ
มีเยอะกว่านี้อีก
มีหลายเมนูแต่บอกเลยว่ารสชาติถึงทุกจานเลย
อืม ไปวันนี้เรา เสสังมังคลาก็ได้
เผ็ดใช่ไหม
เผ็ด
เอากระดาษทิชชู่อีกไหม
ถึงถึงพริกถึงขิงเลยมานี่เลย
นี่ขนาดพ่อเป็นคนชอบกินเผ็ดนะ
อืม
อันไหนอันไหนเผ็ดที่สุด หรือว่ามันผสมผสมกัน
มันผสมกันหลายหลายเผ็ดก็อันนี้ก็กินง่ายเคโลทอดเนี่ย
ก็คือเท่ากับว่ากินแก้เผ็ดนั่นแหละอันนั้นอะเมนูนั้นอะ
ใช่ใช่ ทรงสิทธิ์ทอด
นี่อ่าแล้วสำหรับใครหลายๆคนนะคะถ้าอยากมาทานร้านเฮียอ้วนอาหารป่านะคะแนะนำนะคะว่าสั่งตามเราก็ได้หรือจะเลือก list เมนูอาหารจากทาง Google ก็ได้
อืมอืม
หรือทางช่องทางอื่นๆก็ได้นะคะและอีกอย่างหนึ่งนะแต่ละวันเนี่ยเขาจะมีวัตถุดิบที่ไม่เหมือนกันด้วยนะเพราะว่าวัตถุดิบของเขาเนี่ยสดใหม่ทุกวันเลยเพราะฉะนั้นแล้วเมนูบางเมนูที่อยากทานอาจจะไม่มีก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วโทรถามทางร้านก่อนละกันว่าวันนี้มีเมนูที่ตัวเองอยากทานหรือเปล่านะคะ
อืม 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 ตามเบอร์นี้เลยของของร้านเขาเฮียอ้วน
เบอร์ไหนอะ
เบอร์ข้างล่าง
เอ๊ะทำไมเอ็มไม่เห็นนะ
อยู่ตรงข้างล่างนู่น
เอาเหรอ
อืม
อ๋ออ๋อ
ไอ้ยื่นพยันมาดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
แล้วไปแกะมาแล้ว
โอ้ อ๋อที่พ่อบอกไงว่าคนอีสานเป็นคนอะไรนะคนซื่อ
คนซื้อ
อืม
จริงเหรอ เฮ้ยผ้านี่มันเป็นผ้าเย็นร้านนี่เปลี่ยนหน้าได้ด้วย
<laughs> ใช่ใช้ปุ๊บเปลี่ยนหน้าได้เลย
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
โอ้ย เฮ้ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีกอะ
พอแล้วลูกพอแล้วแต่ทางบ้านเขาไส้ติ่งแตกลูก
<laughs> เมื่อกี้นี้หันไปเมื่อกี้หน้าเหมือนพี่ดุยเลยนะเมื่อกี้
อย่ามากวนตีนพ่อลูก มีคนทักเหมือนกันนะวันนี้
ว่า
เขายกมือไหว้ไอ้ดุยสวัสดีครับพี่หม่ำกูอยากถามว่ากูเหมือนไอ้ดุยตรงไหน
วันนี้พวกเราสองคนไปก่อนร้านอาหารเฮียอ้วนอาหารป่าอร่อยมากๆเลยค่ะรสชาติจัดจ้านมากๆเลยใครอยากให้พวกเราไปร้านไหนนะคะ
ต่อไปก่อน อืม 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 อืม
แชร์เมนูไหนใน
อืม
หม่ำกับหม่ำนะคะสามารถคอมเมนต์มาไว้ข้างล่างได้เลยนะคะอย่าลืมกด
ได้
subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะแล้วตอนนี้ทางช่องของเรานะคะมี membership ให้กดด้วยนะคะซึ่งถ้าสมัคร membership ปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถส่งของขวัญให้เราได้เป็นกำลังใจให้คนที่คิดคอนเทนต์แล้วก็ทำรายการด้วยนะคะยังไงก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางไว้ด้วยนะคะว่ากด
อืม อืม ครับ
member ได้
ครับไปไปก่อน
วันนี้เราสองคนไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เข้าสู่ช่วงรีวิวรีวิว เราจะมากินกันแบบเจาะลึกเจาะลึก เมนูแรกต้มยำหัวพุงปลาช่อน เขามาเป็นแบบทั้งหัวทั้งพุงแบบนี้ นี่แล้วก็เติมน้ำซุปนิดนึง เดี๋ยวเรามาชิมน้ำซุปกันนะครับ สีน่าทานมากดูจัดจ้านมากๆอืม อืม อืม เผ็ด เผ็ดมาก แต่อร่อย โอ้ดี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  เมนูถัดไปเลยเมนูถัดไป ปลาช่อนลูกครึ่ง สีดูจัดจ้านมากครับ มาเลยมาทั้งชิ้นอย่างนี้มา โอ้โห รสชาติถึงมากใครที่ชอบอาหารป่าต้องมาลอง มาลองครับเนื้อกวางครับเนื้อกวาง โอ้ย รสชาติดีมากอันนี้มันหอมเครื่องพวกแบบเครื่องป่านะ เขาเรียกว่าอะไรขิงเหรอข่าเหรอยี่หร่าเหรอ หอมมากเลยพวกนี้ อืม อันนี้ ปลาจาระเม็ดดำนึ่งพริก ราดลงไป อืม เปรี้ยวหวานกำลังดี มันมีความเผ็ดมันมีความหอมแบบ หอมกระเทียมหอมพริกไทยดำมันมีความหอมแบบพิเศษมาก อืม อบอบ อืมพอพูดถึงอบอบนี่คิดถึงภาษาเกาหลีอย่างพี่ชายอ่ะอบป่ะอย่างอากาศร้อนอ่ะอบอ้าวอย่างกบอ่ะอย่างกบอบอบอืม อืม อืมเนื้อแน่นมากอ่ะดูน่องดิ น่องกบพี่เกือบจะเท่ากับน่องไก่แล้วเนี่ย อืมดีมากเลยจิ้มซอสหน่อยนะ อืม และนี่คือเมนูทั้งหมดของ เฮียอ้วนอาหารป่าแล้วเจอกันใหม่ในช่วง รีวิวรีวิวนะครับบ๊ายบาย โอ้ย
มันแม่แม่แม่ตึงๆแล้วนั่นน่ะ
เหรอ
อืม
แต่ก็อารมณ์ดีอยู่นะ
ถึงบ้านนะดิ
อารมณ์ดีนะเติม
มาถึงมาถึงก็ด่าไอ้ดุยไอ้ดุยก่อนเลย เรื่องไก่ย่าง
ทำไมอะ
มึงเอาของกูมาย่างกินทำไม
<laughs>
พ่อบอกว่ามันมันนานแล้วมันจะเป็นเดือนแล้วมันแข็งแล้วก็ไอ้ดุยใหญ่เลย
อืมอืม สงสารเลย
อืม หม่ำกับหม่ำ